แพนเค้ก เขมนิจทำอึ้งทั้งสตูดิโอ เป็นอีกหนึ่งรายการที่มาแรงและได้รับการพูดถึงไม่น้อยในโลกออนไลน์สำหรับ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงทางช่อง Workpoint ที่ให้นักร้องมาร้อง featuring กับนักร้องหลังกำแพง แล้วทายว่าอีกฝ่ายคือใคร ซึ่งนอกจากจะได้ฟังเสียงแล้ว ยังมีคำใบ้พีคๆฮาๆมาสร้างรอยยิ้มให้คนดูอีกด้วยล่ะค่ะ อย่างตอนล่าสุดบอยพีซเมคเกอร์มาเป็นหนึ่งในนักร้องที่มาร่วมรายการ และได้ร้องเพลงร่วมกับนักร้องสาวหลังกำแพง ซึ่งในช่วงที่ต้องทายว่าเธอคนนี้เป็นใคร นักร้องหลังกำแพงก็มีของหลายชิ้น โยนให้บอยดู บอกว่าเพื่อเห็นแล้วพี่บอยจะนึกอะไรออกบ้าง โดยของที่โยนมามีทั้งวิกผม ชุดใส่นอนแบบย้วยๆ ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยเสื้อใน ซึ่งทำเอาบอยพีซเมคเกอร์ถึงกับออกปากว่า สมมติถ้าผมเห็นอันนี้แล้วผมจำได้ ครอบครัวผมก็พังพินาศ ซึ่งเรียกเสียงฮาทั้งรายการเลยทีเดียวละค่ะสำหรับนักร้องหลังกำแพงที่มาโชว์เสียงร้องเพลงร่วมกับบอยนั้น ก็คือนางเอกสาวมากความสามารถ แพนเค้ก เขมนิจนั่นเอง ส่วนเพลงที่ทั้งคู่ร้องด้วยกันจะไพเราะขนาดไหน ตามไปชมแบบย้อนหลังกันได้ในรายการนะคะ